สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ และคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมมีรถเข้ามาใหม่มาแนะนำสองคันนะครับ สองคันนี้เป็น Smart Cab เตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี รุ่น Mid นะครับคำว่ารุ่น Mid ก็คือเป็นรุ่นรองท็อปนะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีเลขไมล์คันหนึ่งไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะ รถเพิ่งเข้ามานะครับผมจากหน่วยงานตามที่เห็นนะ หลังคาแคดดี้บอยทรงเสมอหัวเก๋งนะครับผม นี่ นะให้ดูรอบๆก่อนนะครับผม นี่นะ นี่มีอยู่สองคันนะ ที่โกดังบางนามีสองคัน แล้วก็ ที่เทพรักษ์มีอยู่สองคันนะครับ แบ่งกันนะครับ อย่างละสองคันนะครับ ที่ละสองคันนะครับผม ก็เหมือนเดิมเนาะ ราคา ยังไม่ประกาศออกมาจากส่วนกลางนะครับ เนื่องจากว่ารถเพิ่งเข้าน้องเพิ่งตรวจ สอบเรื่องสภาพรถเรื่องโครงสร้างเนาะต้องรอทำราคานิดนึงนะ แซมขอชี้แจงก่อนนะ ก็จะยังมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์อยู่เหมือนเดิมนะครับว่า จะขายรถทำไมถึงไม่บอกราคานะครับ แซมขออนุญาต ชี้แจงขออนุญาตตอบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะเผื่อ ลูกค้าที่ทักเข้ามาน่าจะยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอของแซมนะครับ ที่แซมต้องมาทำคลิปก่อนที่ราคาประกาศเนื่องจากว่ารถที่เนี่ยมันเข้ามา ทุกๆวัน แล้วการทำราคาเนี่ยมันได้ไม่ได้ทำราคาทุกวันนะครับ สัปดาห์หนึ่งอาจจะออกแค่ครั้งเดียวเนาะ ซึ่งแซมทำคลิป ราคายังไม่ออกมาเนี่ยเพื่อให้คุณลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนั้นๆ หรือคนที่ตัดติดตามคลิปของแซมเนี่ยเขาสนใจรถเนี่ยเขาก็จะทักหาแซมส่วนตัว ก็จะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้พอราคามาแซมก็จะโทรไปแจ้ง แล้วก็ค่อยจองเข้ามา มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมต้องมาถ่ายก่อนที่ราคาออก เพราะว่าถ้าเกิดราคาออกปุ๊บเขาก็จองกันได้เลย นะครับผมเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเซลล์แต่ละคนมีลูกค้าในมือกันทุกคนและ เซลล์มีทั้งหมด สี่สิบ คนตอนนี้แย่งกันน่าดูเลยนะครับ นี่แหละครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไป แซมถึงต้องมาทำคลิป วิดีโอก่อนที่จะราคามาเนาะขอชี้แจงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะ หวังว่าจะไม่เห็นคอมเมนต์แบบพวกนี้แล้วเนาะ เพราะว่าแซมเคยชี้แจงไปแล้วเนาะว่าทำไมเพราะอะไรทำไมเนาะมีชี้แจงมามีคอมเมนต์มาอีก จะขายรถทำไมถึงไม่บอกราคาจะขายหรือเปล่าอ้าว ก็แซมเคยพูดไปแล้วเนาะก็ขอชี้แจงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันขอบคุณ ลูกค้าขอบคุณเพื่อนๆ ต้องใช้คำว่าหลายๆคนนะครับที่เข้าใจนะครับในวิธีการทำงานของที่นี่วิธีการทำงานของแซมเนาะว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้ พอลดลงปุ๊บแซมก็จะมาถ่ายก่อนที่จะราคามา พอลูกค้าเห็นรูปเห็นภาพ เห็นคลิปก็ทักเข้ามาส่วนตัวแซมแซมก็จะส่งให้ แล้วราคามาก็ค่อยจองพอถ้าเกิดราคามา แล้วแซมเพิ่งทำรับรองว่าไม่ทันแน่นอนนะครับโอเค อย่าให้มันเสียเวลานะครับโอเคมาเดี๋ยวมามาดูก่อนมามาดูคันแรกเลย สองคันนี้แซมดูแล้วสวยทั้งสองคันแตกต่างแค่เลขไมล์นะ อย่างคันนี้สามหนึ่งเก้าสองนะไมล์น้อยมากบอกเลยไมล์น้อยมากนะอ่ะให้ดูก่อนเป็นหน้าหมูป่านะ ดู หม้อนงหม้อน้ำก็เดิมๆเห็นไหมหม้อน้ำเดิมๆนะ อ่า ไฟ สวยๆฮาโลเจนนะกันชนหน้านะต้องมีเก็บชิ้นงานให้นะครับไม่ต้องห่วงนะเล็กน้อยมากนะครับเป็นแค่ริ้วรอยเป็นแค่เปลือก นะครับผมบอกเลยว่ารถที่แซม คัดมาลงคลิปของช่องแซมเนี่ยรับรองว่ารถสวยรถเดิมนะส่วน พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยเดี๋ยวแซมเก็บชิ้นงานให้นะครับผมโครงสร้างเดิมแน่นอน มาไม่เชื่อดูจากในส่วนของสติกเกอร์เห็นไหม เม็ดอาร์คหรือว่าเม็ดสปอตชัดเจนเห็นไหมเดิมๆสติกเกอร์อะไรต่างๆเห็นไหมสติกเกอร์ใสหรือสติกเกอร์รองยางเนี่ยเห็นไหมรองยางสองตัวเนี้ยก็มีอยู่เห็นไหม รูกลมๆคมๆนะครับ ไล่มาเลยเห็นไหม น็อต ในส่วนของน็อตฝากระโปรงน็อตคานต่างๆเดิมๆนะครับ เนี่ยเห็นตัว L ไหมเดี๋ยวให้ดู ตัว L อาจจะไม่ชัดเนาะแต่มีนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลย สติกเกอร์มกแผ่นเพจเห็นไหมปียี่สิบเห็นไหมอ่า แล้วก็แก้มที่แซมให้ดูประจำเลย นี่แก้มเดิมมีโลโก้โตโยต้า อ่ะเห็นไหมเห็นไหมอ่านี่โลโก้โตโยต้าแล้วก็ที่สำคัญนะต้องมีตรงนี้นะสติกเกอร์ใส หรือว่าสติกเกอร์รองยางเนี่ยต้องมีพอเราเอานิ้วนิ้วลูบไปเนี่ยต้องสะดุดนะถ้าเรียบหรือมันหายไปคือ เกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผมแล้วก็คาน เนาะคานเห็นไหมคานเดิมๆไม่เงาคมๆ ตัว L เนาะ น็อตคานไม่ว่ารถ จะสีอะไรก็ตามน็อตคานต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะย้ำเลยนะครับต้องเป็นสีดำเท่านั้น เนี่ย ฐานแบตเตอรี่สวยนะครับ เนี่ยเนี่ยไม่เคยไขเห็นไหมเนี่ยสวยสติกเกอร์หม้อน้ำโตโยต้าต้องมี นะครับเพราะถ้าเกิดหม้อแท้ต้องมีสติกเกอร์ โตโยต้านะครับผมนี่เห็นไหมเดิมๆนะ แล้วก็เนี่ยหม้อน้ำเดิมๆเห็นไหมหม้อน้ำเดิมๆเห็นไหม ตัว L นะ เดิมๆนะ เนี่ยดู ช่วงล่างไม่สนิมนะเพราะถ้าเกิดช่วงล่างไม่สนิมเนี่ยมันจะลามขึ้นมาที่น็อตเครื่องยนต์นะครับ ฝาโตโยต้าเห็นไหมเนี่ยน็อตสวยนะ เดิมๆเลย ตัว R นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมีเหมือนกันเห็นไหม แกะมานี่เห็นไหมชัดเจนนะ เนี่ยเดิมคานไม่เงาแล้วก็เห็นไหม น็อตดำน็อตดำนะครับผม สติกเกอร์รองยางสองฝั่งอ่ะเป็นเหมือนกันเป๊ะนะครับผม อ่ะ ฮึบปิดก่อนอืม เดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับด้านหน้านะล้านเปอร์เซ็นต์ต้องใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับแม็กขอบสิบหกนิ้วนะครับ ยางยี่ห้อไฟโตนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมสติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะ มากระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะเนี่ยปรับไฟฟ้านะพับมือ นะแก้มสวยงามมาดูกุญแจรีโมทครบชุดนะครับสองดอก นะครับเป็นแคปเปิดได้นะ อ่าประมาณนี้นะอ่ะมาดูประตูแคปก่อน สวยงามนะเห็นไหมประตูบานแคปสวยงามนะเนี่ย sealer ยาแนว เล็บจิกไปเลยเดิมๆนะสติกเกอร์เตือนกันประตูหนีบต้องมีต้องไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะครับ เนี่ยเนี่ย อ่ะดู เนี่ยสวยๆนะ สวยๆเลย แล้วเบาะฝั่งคนขับก็มีลุ่ยเล็กน้อยนะตามนี้เนาะต้องบอกก่อนถ้าเป็นเบาะตามนี้นะเบาะตายตามนี้ นะครับผม นะดู นี่ สวยงามนะไม่สนิมนะครับผม อ่ะ ดู พอเป็นรุ่นมิดเนี่ยพวงมาลัยลูกค้าจะได้ในส่วนของ multifunction เลยเห็นไหม แล้วก็เรือนไมล์ เรือนไมล์ของรุ่นมิดจะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับผม นี่นะจะแตกต่างกับรุ่น เอ็น ที นะจะดูทันสมัยกว่าดูเฟี้ยวกว่านั่นเองเลขไมล์เก้าหนึ่งสองศูนย์แปดเข้าสู่ครั้งต่อไป เก้าสี่แปดแปดสาม นะวิ่งได้อีก สี่ สาม สี่พันโลนะครับผมนี่นะของ โตโยต้า แท้ๆแน่นอนนะครับผมบอกว่าเดี๋ยวฟอกทำความสะอาดให้นะครับ อืม เปิดแอร์นิดนึงนี่ก็มาตรฐานปกติ อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูจอก่อน อ่าประมาณนี้ นะครับผมแอร์ก็มาตรฐานทั่วๆไป นะครับ สำเนารถนะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับกระบะบรรทุกวงเล็บมีหลังคานะ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซีอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับ ของแซมซื้อเป็นเงินสดไม่มีบวก VAT นะครับแล้วก็ลำดับที่สองก็เหมือนเดิมเป็นชื่อของลูกค้าเลยภาษี ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สวยงามนะแล้วก็ได้กล้องบันทึกหน้ากับกล้องบันทึกหลังด้วยอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มเติมนะไม่ได้ของศูนย์นะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม อ่า มา มาเดี๋ยวลองดูลูกกระบะ เห็นไหมอ่ะ นี่เนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยอยู่นี่นะเนี่ย อาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวพาดูอีกฝั่งหนึ่งอาจจะชัดกว่าต้องมีนะครับ แล้วก็ดูคัสซีเนี่ยไม่สนิมเลยเห็นไหม รอยเชื่อมต่างๆนะครับ ต้องเก็บงานคือสะโพกหลังขวาด้วยนะ มีไปจิ้มมานิดนึงโดนจิ้ม ดูสวยนะถ้อยเสียไหมแหนบเพลาอะไรต่างๆสวยงาม นะครับ อ่าให้ดูนะ มาเดี๋ยวดูด้านท้ายนิดนึงกระบะท้ายนะ อ่ากระบะท้ายนะครับของ โตโยต้า นะครับผมนี่ อ่ะดู นี่ตะเข็บเขาแบบนี้นะเดิมๆเห็นไหม สี่ แอล นะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับ นี่ เนี่ยเหมือนกันนะครับเดิมๆ สี่ อาร์ นะด้านล่างนะครับผม อึ๊บมา อ่ะก้มดู นะครับผม อืม อืมดูนะ ไม่เป็นสนิมเลยนะครับผมไม่เป็นสนิมเลยนะมาอันนี้ชัดเจนละอ่านี่แบบนี้นี่ต้องมีซ้ายขวาต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย นะครับ อ่ะ ลืมนี่ มา เดิมๆนะครับ อ่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะรอยอาร์คชัดเจนนะครับมีอยู่ นะครับสติกเกอร์เตือนประตูเห็นไหมต้องมีเห็นไหม แล้วก็ประตูแคปไม่ได้เกิดอุบัติเหตุต้องถอดนะครับนะ อ่ะให้ดูนะ สวยๆนะ เนี่ยกรเห็นไหมกรประตูเนี่ยยัง mark mark อยู่เลยนะครับผม อืม อ่ะมาดู เบลอีกทีหนึ่งปียี่สิบแท้ไหม นี่ไงเห็นนิ้วโป้งแซมไหม นี่นะปียี่สิบแท้ๆนะปียี่สิบแท้ๆแน่นอนนะครับผม มาไปแล้วหนึ่งคันนะไม่น้อยคันนี้ไม่ไม่ถึงแสน นะมามาอีกคันหนึ่ง คันนี้ไม่แสนเก้าหมื่นกิโลนะแต่รถไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะ รถสวยนะครับผมรถโครงสร้างเดิมๆเหมือนกัน อ่ะให้ดูอ่ะเนี่ยนี่ก็โครงสร้างเดิมๆเห็นไหม เนี่ยรอยอาร์คอะไรจะเหมือนกันเป๊ะเนี่ยสติกเกอร์ใสๆนะครับ ให้ดูหัวน็อต เห็นไหมเนี่ยโลโก้โตโยต้าเหมือนกันเลย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ให้ดูเนี่ย ไม่เป็นสนิมนะครับคานไม่เงา นะครับตัว อาร์ เห็นไหม เนี่ยน็อตยังดำเลยเห็นไหมคานเดิม สติกเกอร์โตโยต้าชัดเจนนะครับ ตัว L นะ ก็เห็นไหม เห็นไหมยังอยู่ครบเลยนะครับ อ่า นี่เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม สวยๆเลยนะครับ อ่า อืม อ่า นี่ นะ ล็อตเดียวกันนะครับผมแตกต่างที่เลขไมล์เท่านั้นเองนะ อันนี้ปังยางปียี่สิบห้าเลยได้ยางใหม่เลยนะยางปียี่สิบห้าใหม่ๆนะครับ เบาะก็คันนี้ก็จะ มากกว่าคันเมื่อกี้นะขาดต้องใช้คำว่าคันนี้เบาะขาดเลยนะแต่กุญแจครบเหมือนกันนะ สวยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเป็นเหมือนกันเป๊ะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยกรประตูก็มี mark อยู่แล้วก็เนี่ยเห็นไหม ไม่เคยแกะนะครับมา สวยสวย อ่ะดึงต่อเห็นไหมเป็นเหมือนกัน นะครับ เหมือนกันเดะแก้มก็สวยเหมือนกันนะไม่ได้มีประเด็นอะไร เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ ไมล์แท้ไมล์จริงนะครับ ลูกกระบะอยู่นี่นะเห็นไหมอ่ะเนี่ยอยู่นี่ลูกกระบะนะครับ อ่ะให้ดูช่วงล่างแสนเก้านะเป็นเหมือนกับไมล์เก้าหมื่นเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะ เนี่ยอันนี้ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไฟให้นะ อืม อ่าเห็นไหม นะสวยๆนะครับ อืม เนี่ย ท้ายกระบะเป็นเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมตะเข็บอะไรต่างๆเป็นเหมือนกันนะครับเหมือนกัน ต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยเหมือนกันนะครับ อืม เนาะ อืมนี่นะครับเหมือนกันเป๊ะ เนี่ยชัดเจนนะชัดเจนนะครับผมชัดเจนนะ อ่ะให้ดูต่อ เนี่ยแก้มซ้ายก็เดิมนะครับโครงสร้างเดิมทั้งสองคันเลย นะเดิมทั้งสองคัน นะเนี่ย เดิมทั้งสองคัน นะครับซอกประตูอะไรเดิมๆเหมือนกันเนี่ยเดิมเหมือนกันนะ สติกเกอร์เนี่ยก็เดิมอ่ะให้ดูเนี่ยมีเหมือนกัน นะ ก็ เดิมทั้งสองคันนะครับแตกต่างกันที่เลขไมล์ นะครับผมก็ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักทายกันเข้ามาได้นะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมเดี๋ยวแซมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ ในส่วนของราคาถ้าราคามาแล้วเดี๋ยวแซมจะลงไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะส่วนใครอยากจองสิทธิ์ก่อนก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับสำหรับแคปเตี้ยเกียร์ออโต้รุ่นมิดนะ สวยเลยทั้งสองคันบอกเลยนะ นานๆมาทีเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมฝากสองคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ